กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะเราจะมาติดตามกันที่กรณีของสุนัขพันธุ์ปั๊กที่ชื่อว่าน้ำทิพย์นี่นะคะซึ่งเจ้าของ Facebook มีการรับมาอุปการะแล้วก็ดูแลแล้วก็มีการนำไปให้คุณหมอเนี่ยทำการรักษานะคะอย่างไรก็ตามก็น้องเนี่ยเสียชีวิตไปนะคะขณะนำส่งโรงพยาบาลอย่างไรก็ตามตอนนี้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันค่ะเรื่องของเงินบริจาครวมทั้งมีดารากลุ่มหนึ่งด้วยนะคะออกมาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบบัญชีที่มาที่ไปนะคะซึ่งวันนี้ผู้อุปการะมีการออกมาเปิดใจกับทาง SpringNews ด้วยค่ะ นางสาวชุติการทรัพย์สุภชาดาระบุนะคะว่าตัวเองนำสุนัขพันธุ์ปั๊กชื่อว่าน้ำทิพย์มาเลี้ยงจากคนเลี้ยงเดิมซึ่งอยู่คอนโดจากนั้นเนี่ยพาไปหาหมอพบว่าเป็นโรคเรื้อนแล้วก็โรคปอดค่ะเมื่อกลับมาที่บ้านพบว่าปัสสาวะเป็นสีเป็นเมือกแล้วก็มีน้ำหนองเนี่ยปนออกมาตัวเองสังเกตเห็นว่าอวัยวะเพศนั้นถูกโกนขนซึ่งเพื่อนที่รับสุนัขมายืนยันว่าไม่มีใครโกนขนนะคะ แล้วก็มีอาการผวาเสียงผู้ชายนอกจากนี้อวัยวะเพศยังบวมและแยกออกมามากกว่าปกติรวมทั้งรูทวารบานออกเช่นกัน อย่างไรก็ตามยืนยันนะคะว่าตัวเองไม่เคยโพสต์ใน Facebook ว่าสุนัขตัวนี้ถูกกระทำชำเราค่ะ
แล้วคุยกับคุณหมอก็คือ คุณหมอเขาก็โอเคว่ายังรักษาได้อยู่นะอะไรเงี้ยก็ให้ยาครอบคลุมก็คือเอาไปทีละเรื่องทีละเรื่องอะไรเงี้ยอ่าแล้วพี่ก็คุยกับหมอหมอเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะเฮ้ยมันเป็นแบบนี้มัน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 มีมันมีนั่นได้ไหมเออเขาบอกได้เพราะว่าสมัยนี้ในสังคมคนเรามันก็มีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันมันมีจริงๆแล้วก็บอกเออทราบใช่ไหมว่ามันมีจริงใช่มันมีแล้วอีกอย่างหนึ่งแหละถ้าให้เอาความหลักความเป็นจริงนะหมา ถูกโกนขนมา หมาจะโกนขนเองได้ไหมคะถ้าให้เอานึกถึงความเป็นจริงนะอ่า แล้วหมาอยู่ในกรงมาเป็นอาทิตย์แล้วอยู่บ้านอยู่กับคนที่เขาเป็นผู้หญิง
ส่วนเรื่องของการบริจาคเงินนะคะทางด้านของนางสาวชุติการยืนยันว่าตัวเองไม่เคยโพสต์ใน Facebook เปิดรับบริจาคเงินเพียงแต่ว่าขอรับบริจาคเป็นสิ่งของแต่ก็มีบางคนเนี่ยส่งมาให้เป็นเงินซึ่งตัวเองนำไปทำบุญทั้งหมด
คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คนโอนมาให้พี่เนี่ยนะพี่ไม่ได้เปิดขอระดมทุนทุกคนเนี่ยโอนมาเพียงเพราะว่าพูดกับพี่บอกว่าคือพี่ไม่สามารถส่งของไปให้น้องได้นะคะอ่าพี่ไม่สามารถส่งของไปให้น้องได้พี่ก็เลยอยากร่วมทำบุญช่วยแล้วก็ให้น้องไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรให้เขาเองแล้วก็บอกโอเคค่ะพี่แต่ว่าคือหนูอะแต่เรื่องการรักษาอะไรหนูไม่มีสลิปให้พี่นะคะเพราะว่าที่นี่ไม่มีสลิป เนี่ยมันเป็นของพี่คนเดียวก็คือสองหกสี่สองสามเก้าห้าสองสี่เก้าเป็นเลขบัญชีของพี่แต่ว่าบัญชีของคนอื่นอะไรพี่ยังไม่เห็นพี่ยังไม่รู้
ครับ อืม อ๋อ
พี่ไม่ได้เป็นคนหากินกับหมาถ้าพี่จะหากินกับหมาพี่ไม่เลี้ยงหมาพวกนี้ด้วยเงินพี่เอง
ค่ะนั่นก็เป็นคำชี้แจงจากผู้ที่อุปการะสุนัขตัวนี้นะคะไปสอบถามทางเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านก็ยืนยันนะคะว่านางสาวชุติการเนี่ยเป็นคนที่รักสุนัขรวมทั้งตัวเองเนี่ยจะช่วยพาสุนัขไปหาหมอด้วยเพราะว่านางสาวชุติการนั้นไม่แข็งแรงเดี๋ยวลองไปฟังเสียงเพื่อนบ้านดูค่ะ ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียนะคะระบุว่าสุนัขน้ำทิพย์ตัวนี้อาจจะถูกกระทำชำเราจนกลายเป็นกระแสโด่งดังแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมแล้วก็นางสาวชุติการนำศพไปฝังเรียบร้อยแต่ก็ยังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการสร้างกระแสดังกล่าวเพื่อที่จะเรียกรับเงินบริจาคค่ะ